นี้ได้มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้สำหรับศิลปินสำหรับในวันนี้ทุกทุกท่านเลยนะครับ
แหวนสองวง
อากาศอาจจะอบอ้าวอากาศอาจจะร้อนนะครับผมแต่เราก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดนะครับผมให้สมกับสิ่งที่ทุกๆคนได้ตั้งใจมาเจอเจอกับพวกเราสำหรับในวันนี้
แป๊บนึงนะทุกคนนะร้อนหนูเพิ่งเดินเข้ามาถึงหนูร้อนร้อนมาก
และเป็นสิ่งที่พวกเราก็ตั้งใจเช่นกันนะครับ
เอาพัดลมได้ไหม
ที่จะมาเจอเจอสำหรับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนรายการนะครับแฟนๆของน้องๆ
ดูเดี๋ยวละ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวต้าน้ำเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะจ๋าว่าไงแม่ว่าไง แม่อยู่นี่แต่แม่ไม่เต้นกับผมเลยอ่ะ
ปากกา
แม่ต้องเต้นกับผมหน่อยสิ อีกสักเพลงได้ไหม
ปากกาอีก
อีกสักเพลงเลยนะขอแบบเอาแบบเต้นแบบให้ยับเลยนะโอเคไหม
เนี่ย
โอเคนะโอเคนะขอให้สำหรับคนพิเศษทุกๆท่านด้วยบทเพลงนี้คนของใจ ดีไหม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 ขอบคุณนะดีนะแม่แม่เต้นหน่อยเร็วแม่เต้นหน่อยเร็ว
แม่หนูนา
ไม่มีที่นี่ไงตรงนี้ที่อยู่ตรงเนี้ย คนของใจเลยครับคนของใจเลย ไม่ได้ตรงนี้ไงแม่ตรงนี้ ตรงนี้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  นั่งเต้นกันเลยเหรอนั่งเต้นได้เหรอ เออ ให้ดีดีเออดีดีเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแดนเซอร์เดี๋ยวแดนเซอร์ทำดีแดนเซอร์ทำดีแม่จ๋าน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย แม่จ๋าแม่มีเหลือสักยี่สิบไหมครับมีเหลือสักยี่สิบไหม
ของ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 
มีเหลือสักยี่สิบไหม
ของแม่เอาออกยัง
โอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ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 มาไหมมาไหมมาไหมครับ
แม่หนูนาเอาชื่อออกยัง เอฟ ซี มาปิดเป็นเอฟยัง
มาไหมได้ไหมได้ไหม อะไรนะ อ้าวทำยังไงดีวะ
แต่แต่ชื่อแม่เล็ก
จ๋า อ้าวเหรอแล้วมีอะไรอ่ะมีอะไรเล่นก็เล่นมาเลย อ่าได้ได้ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันขออนุญาตด้วยบทเพลงนี้ดีกว่าไหนๆเราก็มาสระบุรีกันละนะครับเราก็อยากจะจัดเพลงนี้ให้สำหรับชาวสระบุรีแม่จ๋าคนสระบุรี อุ้ยเอาคนสระบุรีที่นี่มาเต็มมาเลยเหรอเนี่ย อันนี้คนสระบุรีทั้งนั้นเลยเหรอ จริงเหรอ อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนสระบุรีต้องลุกนะ นะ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 ต้องลุกนะต้องลุกนะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงประจำจังหวัดเขาเลยนะนี่ผมร้องให้เพราะว่ามาสระบุรีแล้วนะเนี่ยกับรำวงสระบุรี โอเคนะโอเคนะโอเคนะเอามาเลยมาเลยมาเลยมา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 เลยมาส่งมาส่งมาส่งมา เล่นไหมอ่ะมามาขอบคุณนะครับขออนุญาตวางนะขออนุญาตวาง ขออนุญาตวางนะครับ เอามามาแม่ลุกแม่ลุกเร็ว ชาวสระบุรีจ๋าลุกหน่อยลุกหน่อยตบมือเป็นจังหวะแล้วก็ลำยกยกสูงสูงแบบนี้ถ้าไม่สะดวกก็ยกยกรำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้ ใครเชิญครับมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี เดี๋ยวเชิญนางรำเอาเป็นคนสระบุรีต้องรำด้วยพี่ประภารำเลยพี่ประภารำพี่ประภารำขอบคุณแม่นางฟ้า มวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ที่อายรับกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีและกับหนุ่มเมืองเรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวมาคอยคู่รำน้องโดนแล้วก็คนรูปหล่อมันมองคงไม่ใจดำแกงคอยลืมคำละน้องแค่เลยทำหัวใจมาโดนพุทธละคงสุดโสภาแม่จ้ามารำไกลๆหวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิรำหน่อยรำหน่อยแม่จ๋าน้องแม่จ๋าน้องเพชรรำหน่อยรำหน่อยโยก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 ดีมากครับน้องเพชรมาแล้ว จ๋าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลพี่ก้องมาเถอะนะสามคืนคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรีมาจากตรังเลยนะเนี่ย จ๋า เสื้อกันตรงไหนกันนะตรงไหนกันนะ ได้ได้ มวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ที่อายรับกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีและกับดมเมืองเพรียวเราวิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเรามาคอยละคู่รำน้องโดนแล้วก็คนรูปหล่อมันมองคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำละน้องแค่ได้ทำหัวใจ โดนพุทธละคงสุดโสภาแม่จ้ามารำไกลๆหวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ แม่น้องไรอันไม่ลำเลยอ่ะ ลำหน่อยลำหน่อยจากขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าใครมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี สระบุรีสระบุรี โอ้โห ขอบคุณมากหมดรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ก้องขอบคุณแม่รัตนาด้วยขอบคุณแม่จ๋าจากสระบุรีด้วยนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ของฝากสำหรับในวันนี้นะครับทุกๆรางวัลของขวัญที่ส่งมาให้สำหรับในวันนี้นะครับทุกๆบาททุกสตางค์เลยนะครับที่ทั้งมาแล้วก็ไม่มาด้วยขอบคุณที่ฝากกันมาให้ด้วยขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับผมอ่ะจ๋าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับจ๋าขอบคุณครับ เอฟ ซี บ้านน้องเพชรนะครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ยานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่รัตนานะครับ ขอบคุณหัวใจจากคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้สำหรับตัวเต้ด้วยขออนุญาตวางนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนที่จะพบเจอไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องเพชรคทาวุฒิแล้วก็น้องไรอันสำหรับในวันนี้ทั้งสองน้องเดินทางมาถึงเรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะได้สนุกสนานได้เจอเจอกันให้แบบเต็มอิ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอส่งท้ายด้วยบทเพลงนี้ดีกว่าเห็นบอกว่าอยากฟังใช่ไหม เพลงอะไรอ่ะ ยังไม่เบื่อใช่ไหมอ่ะ <laughs> อ่ะส่งท้ายส่งท้ายด้วยบทเพลงนี้แล้วกันเดี๋ยวหลังเพลงนี้ก็เจอเจอกับน้องเพชรกันนะครับผมกับหัวใจพเนจรครับผมยังไงฝากด้วยเป็นกำลังใจให้สำหรับตัวเต้จ้ะ เพลงเต้เองครับเพลงเต้เองยังไงฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับทุกๆรางวัลเลย อากาศอาจจะร้อนนิดนึงเนาะแต่ใจเราไม่ร้อนเนาะใจเราสบายกันวันนี้นะครับ ทำบุญอันใดจึงสวยบาดใจอย่างนี้คงไม่มีแล้วคงไม่มี จะมีก็แต่เพียงเธอ อยากบอกว่ารักออกปากก็กลัวจะเกินใจให้ฉันบอกเธอว่ารักขอฝากหัวใจ คนจนคนเจียมเสงี่ยมใจตัวกลัวนักกลัวว่ารักและเขาไม่รัก จะช้ำสักอีกเพียงไหน หากเป็นของฉัน วิมานรักคงแจ่มใส เชื่อหรือจะเป็นไปได้ หัวใจฉันคนพเนจร ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ มา ใจจ๋า อยู่ที่นี่ได้ไหม อย่าเพึ่งพเนจรไปขอฝากใจ ให้กับบางอ่อนหากพี่ขาดเธอพี่คงละเมอกอดหมอน
สวัสดีทุกคนนะคะแม่แม่ๆฝากไลค์ฝากแชร์ไปนะน้องจะขึ้นแล้วนะคะ
คืนนี้ถ้าหากเจ้า นอน หลับก่อนขอให้ฝันดี ยามมองตาเธอให้เมื่อรันจวนชวนคิด ถ้าได้ดอมหอมแก้มสักนิด คงคิดรักเพิ่มทวี บ้านนาป่าเขา สาวงามเจ้าสวยอย่างนี้ หากน้องนั้นเชื่อใจพี่ซื่อตรงน้องจง เอ็นดู ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ฮึมฮัมตามผมนะครับร้องไม่ได้ก็ถั่วงาถั่วงากันไปขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณบ้านน้องเพชรนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะฮึมฮัมฮึมฮัม พี่ก้องต้องร้องให้ดังหน่อยนะ ใจจ๋า อยู่ที่นี่ได้ไหม อย่าพึ่งพเนจรไปขอฝากใจ ให้กับบางอ่อนหากพี่ขาดเธอพี่คงละเมอกอดหมอนคืนนี้ถ้าหากเจ้านอนหลับก่อนขอให้ฝันดี ยามมองตาเธอให้เมื่อรันจวนชวนคิด ถ้าได้ดอมหอมแก้มสักนิดคงคิดรักเพิ่มทวี บ้านนาป่าเขา สาวงามเจ้าสวยอย่างนี้หากน้องนั้นเชื่อใจพี่ซื่อตรงน้องจง เอ็นดู ขอบคุณนางรำของผมด้วยขอบคุณพี่ก้องนะฮะเดินทางมาไกลเลยจากตรังเลย ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกท่านที่มอบให้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ